หาวอดปลาไม่เจอครับขนาดฝนตกใหม่ๆ เจอแต่ปลาไซส์นี้นั่นเลยแต่ก็สวยอยู่ครับ นี่ครับสีแดงแป๊ดเลยทุกคน นี่ นี่ฝนตกไหมครับ มาหาวอดไม่เจอ นี่ครับสวยสวยมากตัวนี้ นี่ครับ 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 ขัดไซส์ครับตัวผู้ล้วนวันนี้ ตัวเมียไม่เอาปลาเด็กปล่อยครับ เขี้ยวปึ๊ดเลยครับทุกคน โอ้โห นี่นี่ครับนี่ครับอือหือ เขี้ยวสวยเลยเนี่ย ถึงกับร้องโอ้โหเลยพี่ทุกคน สวยจริงๆนี่ตัวนี่ ตัวเมียนะครับตัวเมียกำลังจะไข่ สวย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 ตัวนี้สวยครับ นี่ครับทุกคน วันนี้เราได้ตัวสวยๆกันเลยครับ ไซส์ใหญ่ๆวันนี้ตัวเมียจะไปปล่อยบ่อ บ่อที่บ้านครับ มีบ่ออยู่ ตัวเมียเราไม่เอาไปปล่อยไว้นู่นเผื่อขยายพันธุ์ได้ครับ อืมถ้าพูดสวยๆครับวันนี้ มันดูวอร์ดครับเรื่องเรื่องไม่มีวอร์ด เลยควิดซ้อนเอาซ้อนเอาเลยครับ ครับเป็นเช่นนี้ครับผลประกอบการที่ได้ สวยๆครับตะพู หางใบโพครับส่วนมากที่เป็นปลาหางใบโพ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ